ดีค่ะ สูบปลามื้อแลงจะนอนเฝ้าจ้ะ เตรียมตัวกางเต็นท์จ้ะพี่น้องจ้ะ บ้านนาฟ้าใสมาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มาต่อกันนะพี่น้อง เย็นนี้ก็จะมานอนนี่จ้ะ มานอน เตรียมตัวกางเต็นท์นะจ้ะ เตรียมตัวเฮ็ดที่นอนไว้ พี่น้อง ยามมื้อแลงตะวันกำลังค่อยๆ ลงจ้ะ สูบก็สูบต๊อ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 บอยู่พู้นจ้ะทุกคน สูบก็สูบอยู่พู้นจ้ะ ที่นี่ก็เฮาก็มากางเต็นท์คอยจ้ะ กางเต็นท์ไว้ เดี๋ยวค่ำมาจะบ่เห็นหุง เพราะบ่มีไฟฟ้าจ้ะ มีแต่ไฟพลังแสงอาทิตย์ ก็บ่แจ้งปานใด กางเต็นท์ไว้ตะเว็นจ้ะ ประกอบเต็นท์จ้ะพี่น้อง หลังจากตั้งสูบเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตักน้ำรอใส่กะพู้น รอใส่ถังไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ว่าจะใส่ปลา มากางเต็นท์พี่น้องเนี่ย กางเต็นท์จ้ะ กางเต็นท์ กางเต็นท์นอนนา บรรยากาศ บรรยากาศยามมื้อแลง สูบก็สูบน้ำต้มต้มอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ วิถีบ้านๆ บ้านเฮาเนาะจ้ะ วิถีบ้านๆ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะจ้ะ สูบปลาอยู่หนองจ้ะ สูบปลาหนองก็กางเต็นท์รอนอน ยามคืนก็จะนอนนี่ แล้วก็จะจี่ข้าว แล้วก็ว่าสิจี่ปลาล่ะจ้ะทุกคน จี่ปลากิน จี่ข้าว อยู่ง่ายๆ เนาะจ้ะ ชีวิตบ้านเฮาจ้ะ ทำมาหากินง่ายๆ เถียงก็มีเด้พี่น้อง บ่อยากนอนเนาะจ้ะ จะมานอนกลางเดิ่นเนาะจ้ะ มานอนกลางเดิ่น เดี๋ยวมื้อแลงอาจจะเอากองฟางมาเป็นเก้าอี้จ้ะทุกคน กองฟาง อันก้อนฟางนะจ้ะ ที่เฮาอัดมาไว้ จะมานั่งกินเก้าอี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อแลงถ้าเบิ่งสิให้เบิ่งนำเด้อจ้ะทุกคน ตอนนี้เบิ่งกางเต็นท์ก่อนจ้ะ เตรียมตัวพร้อม เสียงเคียงสูบก็ดังต้อมต้อมอยู่นั่นล่ะจ้ะ เสียงเคียงสูบ เริ่มจะเป็นโครงแล้วจ้า เริ่มจะเป็นโครงแล้ว เตรียมตัวกางเต็นท์นอนเฝ้าสูบ กางเต็นท์นอนเฝ้าสูบจ้ะทุกคน เป็นรูปเป็นร่างแล้วจ้ะ กางเต็นท์พี่น้อง เป็นรูปเป็นร่างแล้วจ้าทุกคน เรียบร้อยแล้วจ้า กางเต็นท์ จ้ะ เมื่อกี้พาไปเบิ่งนกนะจ้ะ พาไปเบิ่งนก แล้วก็มาเบิ่งเต็นท์อีกพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้ะ เรียบร้อย เรียบร้อย เตรียมนอนได้เลย พิสูจน์ พิสูจน์ จ้ะ กางเต็นท์นอนเฝ้าหนองปลาจ้ะทุกคน มื้อแลง เอาฟางรองก่อน จะเอาเต็นท์ลงจ้ะทุกคน เอาฟางรองก่อน เรียบร้อยแล้วจ้า กางเต็นท์ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจด้วยค่ะ ที่เข้ามารับชมนำจ้า จ้า มื้อนี้ก็พามากางเต็นท์เนาะจ้า กางเต็นท์นอน นอนนาจ้าทุกคน นอนเฝ้าหนองปลา กำลังสูบน้ำต้อมต้อมอยู่จ้า จักหน่อยก็สิได้ปิดเครื่องไว้เนาะจ้าเนาะ คันเฮาบ่นอนเฝ้า น้ำแห้งก็สิบ่ฮู้จ้า นอนเฝ้าจ้า มื้อนี้นอนเฝ้าสูบ แต่บ่นอนเถียงเด้อพี่น้อง อุปกรณ์มาแล้วจ้า อุปกรณ์นอนในเต็นท์มื้อแลง